สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวสถีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็ วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเสียใจแล้วก็เศร้ามากๆนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองแล้วก็ตัวของเพื่อนผมนะครับก็คือเพื่อนผมอ่ะโดนโกงไอเทมไปนะครับซึ่งการโกงเนี่ยเขาแอบอ้างไอคนที่ไอโจรหนังกึ่มนั่นน่ะแม่งแอบอ้างว่าเป็นวันทุกคนก็คือเป็นการปลอมเฟซนะครับเป็นเฟซวันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ รูปโปรไฟล์วันนะครับชื่อทุกอย่างแม่งเหมือนกันกับผมหมดเลยนะครับเหมือนเป๊ะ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 นะครับผม ผมก็เลยรู้สึกว่า มึงทำเพื่ออะไรวะโจรกูเหลือเชื่อมึงว่าไม่มีวิธีหากินอย่างอื่นแล้วไงกูขอให้แบบมึงโดนคืนแบบหนักๆเลยนะเอาจริงๆกูเหลือเชื่อมึงว่ะไม่รู้จะพูดคำไหนโมโห ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงโมโหมากนะตอนนี้คือแบบงูงีสุดๆนะฮะ คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแบบนี้ทุกคนก็คือผมกับเพื่อนผมเนี่ยก็คือรู้จักกันมานานเนาะแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วก็เชื่อใจกันมากนะครับผมมากๆเลยนะ คือเรารู้จักกันผ่านเกมนี่แหละครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันนี้ครับวันนี้ผมเลิกงานมาประมาณ5 โมงเนาะแล้วด้วยความที่มันเหนื่อยจากการเดินทางแล้วก็งานมากผมก็เลยงีบหลับไปตื่นขึ้นมาประมาณ2 ทุ่มกว่าๆมั้งไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีเพื่อนผมเนี่ยทักมาบอกว่าเพื่อนผมมาโดนโกงไปแล้ว ผมก็ตกใจผมก็ตอนนั้นผมยอมรับเลยว่าผมแบบติดสตันอยู่แบบ คืออารมณ์คนเพิ่งตื่นทุกคนเข้าใจ feel แบบกูฝันหรือเปล่าวะหรือกูโดนแบบกูโดนอำหรือกูโดนแกล้งสักอย่างคือผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆเลยนะเว้ยผมก็เลยรู้สึกว่า มึงโดนได้ไงวะผมก็เลยถามว่าโดนได้ยังไง เขาก็เลยบอกว่าคนเขาอ่ะเหมือนคนไอโจรอ่ะ มาปลอมเป็นตัวของ เฟซวัน นะครับมาปลอมเป็นเฟซวันนะครับแล้วก็มีคนอ่ะ มีไอโจร A แล้วกันโจร A เนี่ยปลอมเป็นเฟซวันโจร B เนี่ยมาติดต่อซื้อของจากเพื่อนผม มี2คนนะมาทำเป็นขบวนการเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับมี2คนนะทีเนี้ยไอคน B เนี่ยก็ติดต่อมาหาคนมาเพื่อนผมแล้วบอกว่าเอ้ยเนี่ยขอซื้อเซตได้ไหม ขอซื้อเซตได้เปล่า ไม่เชื่อไปถามจานวันก็ได้ซื้อจริงมีโคดงเครดิตและไอจานวันตัวปลอมเนี่ยไอตัวโจร A เนี่ยก็ดันไปทะลึ่งก็ไปบอกเขาว่าเอ้ยเนี่ยคนนี้มั่นใจได้นะเครดิตแน่นนู่นนั่นนี่ไปแอบไปแบบไปยืนยันว่าแบบแม่งตัวจริงของแท้อะไรมันของแท้อย่างเงี้ยทีเนี้ย เพื่อนผมอ่ะมันก็เชื่อแต่ไอ้เพื่อนเนี่ย อันนี้จะตีตูดก็ให้นะเพื่อนคือเราคุยกันมาตลอดอ่ะเพื่อนไม่ดูอ่ะ story ไม่ดู เฟซจริงๆเหรอเพื่อนกดเข้าไปโปรไฟล์อ่ะประวัติการคุยกันน่ะเพื่อนไม่ดูตรงนั้นน่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบเชื่อใจนะเขาก็แบบไปเดียวให้แต่ทีเนี้ยจุดอีกสังเกตอีกจุดหนึ่งคือ ไอตัว B อ่ะโจร B อ่ะมันทะลึ่งเอาตัวเวล10มาโดนเข้าใจ feel ป่ะไอทะลึ่งเอาตัวเวล10มาเว้ยซึ่ง พอมันเอาเวล10มาเสร็จปั๊บอย่างเงี้ยนะครับผม เพื่อนผมมันก็ไม่ได้เอะใจว่าเฮ้ย wankung อ่ะปกตินะอันนี้ผมพูดจากใจนะเวลาที่เราจะกางหรือซื้อขายต่างๆกับวันเนี่ยวันจะเอา wankung อ่ะตัวหลักเท่านั้นนะครับในการกางไม่มีตัวเด็กทั้งสิ้นครับไม่เคยเกิดเคสนี้ขึ้นมา จะเอาตัวเด็กไม่มีเลยไม่มีจะเอาตัวหลักเนี่ยไอ ตัวของ Rider Mate เนี่ยในการกางเท่านั้น นะครับหรือเอาตัวหลักกลางเท่านั้นเลยครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกเฮ้ยทำไมไม่เอะใจว่าตรงนี้ว่า มันเวล10เองนะทำไมถึงกล้าเดลถึงกล้าอะไรเงี้ยผมโกรธเพื่อนผมมากตรงนี้จริงๆผมโกรธมาก จริงๆทีเนี้ยพอแบบโดนไปปั๊บแล้วก็ทักมาหาวันว่าแบบเอ้ยเนี่ยโดนตัวปลอมเอาไปแล้วนะมันทำการแบบนี้นะก็คือให้ตัวของโจร B เนี่ยมาติดต่อซื้อแล้วก็ให้ตัวของโจร A ก็คือซึ่งเป็นตัวของ Facebook ปลอมมาเนี่ยการันตีตัวของเครดิตให้อะไรประมาณนั้นนะครับผมทีเนี้ย มันก็ตามเรื่องยากไงทุกคนทีนี้ผมก็ไปตามมาหาเลยผมรู้ปั๊บผมก็โพสต์เลยว่า ตามหาของเซตพวกนี้โดนโกงโดนโกงไปผมก็หาวุ่นวายกันสุดๆทีนี้มันจะเล่าเป็นมหากาพย์ทุกคนอ่ะอันนี้จะมีผู้เสียหายอยู่ทั้งหมด2คนอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า ใครมันไปบอกอะไรแบบนั้นนะครับคือ ผมเอ่ยชื่ออีกคนหนึ่งผมไม่รู้จักนะครับผมซึ่งมีคนแคป คนที่โดนโกงไปเนี่ยคนที่เพื่อนผมที่โดนโกงไปเนี่ยมันบอกว่าเอ้ยจานวัน คนเนี้ย status เหมือนกับวันของผมเลยลองทักไปถามให้หน่อยได้ไหม คือผมอะไม่มี connection คือ status overload เหมือนกันแหละแล้วก็ตัวของ จะเรียกไงoverload เหมือนกันนะครับ timing การโพสต์ต่างๆเนี่ยมันโอเคเลยทุกคนเข้าใจ feel ป่ะคือเราก็สงสัยว่าเอ้ยไอคนเนี้ยหรือเปล่าที่เอาของเราไปเราก็สงสัยคือเราไม่ได้กล่าวหาเขานะผมไม่มี connection ของคนนั้นแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะตามคนนั้นยังไงเข้าใจ feel ป่ะผมก็เลยเหมือนคล้ายๆกับไปโพสต์ในกลุ่มว่าเอ้ยตามหาคนนี้ให้หน่อย คือเขาเป็นใครคือเราไม่ได้ว่ากล่าวหาเขาด้วยคือเราอยากจะคล้ายๆกับว่าคุยกับเขาว่าเอ้ยได้เซตนี้มายังไงแล้วก็ไปมายังไงบ้างนะครับผมคือผมอยากรู้ที่มาที่ไปแค่นั้นเองนะครับ ทีเนี้ยพอแบบเราได้เฟซเขามาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เลยถามว่า เนี่ยได้ของได้เซตเนี้ยมายังไง1 2 3 4ผมก็ถามรายละเอียดเนาะว่าเอ้ยไม่ได้มาตอนไหน กับใครอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าได้มาผ่านเจ๊หนูอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเจ๊หนูนะครับเพราะว่าแกเป็นคนที่เสียหายนะเจ๊หนูไม่ได้ผิดนะครับทุกคนฟังให้จบนะเจ๊หนูไม่ได้ผิดนะฮะอันนี้ผมต้องมาแบบ ทำให้เครดิตแกโปร่งใสขึ้นอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ขอโทษเจ๊หนูจริงๆนะคือผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่คิดว่าผมไม่ได้บอกใครเลยนะเว้ยว่าแบบได้มาไปยังไงบ้างอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คนเนี้ยเขารู้คนที่เขามากล่าวหาเจ๊เนี่ยเขารู้ได้ไงผมไม่ได้บอกใครเลย ผมก็ไปถามเขาว่าเอ้ยได้มาอย่างไงเขาก็บอกว่าได้มาผ่านเจ๊หนูนะไม่เชื่อลองถามเจ๊หนูดูผมก็เลยทักเฟซเนี่ยไปหาเจ๊หนูปึ้ง ว่าเจ๊ เซต overload ได้มาตอนไหนยังไงบ้างผมจะต้องถามก่อนผมไม่สามารถที่จะไปกล่าวหาใครลอยๆได้ใช่ปะผมก็ไปกล่าวผมก็ไปถามแกก่อนทีเนี้ยแกก็ตอบว่ากูได้มานานแล้ว <laughs> คือผมต้องบอกก่อนว่าเจ๊หนูแกก็พิมพ์สไตล์นี้เนาะคือแบบกูเนี่ยได้ overload เนี่ยมานานแล้วมาเป็นชาติแล้วอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ผมก็บอกว่าเอ้ยผมไม่ได้อะไรนะคือคนน่าจะไปด่าแกแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนไปถล่มแกขนาดนั้น ว่าแบบไปเอาของโจรมานู่นนั่นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าฮะมีคนไปด่าเจ๊หนูเหรอผมก็แบบในเรื่องเครียดกูยังมีเรื่องขำโอ้โหกูเหลือเชื่อ <laughs> ผมก็แบบฮะใคร มันไปบอกว่าแบบเจ๊หนูโกงผมมีคนมาด่ากูเลยเต็ม V25 ทุกคนครับ overload ที่เจ๊หนูได้มาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับคือ status มันเหมือนกันจริงแต่ว่าช่วงเวลากับ timing อ่ะมันไม่ใช่คือเขามีการโพสต์ขายหรือแบบมีการหาเนี่ยตั้งนานแล้วครับไอเซตเนี้ยเป็นเซตที่นานมากๆแล้วนะฮะอันนี้ต้องขอโทษเจ๊หนูกับคนที่โดนว่าจริงๆเนี่ยถ้าไม่ทำคลิปนี้ออกมากูนอนไม่หลับแน่ๆเจ๊หนูแม่งหลอกหลอนกูแน่นอน <laughs> นะครับทีเนี้ย มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วผมจะทำยังไงบ้างคือต้องบอกก่อนตรงๆนะผมทำอะไรได้ไม่ได้มากเลยทุกคนจริงๆเต็มที่ส่วนตัวของวันก็คือได้แค่แจ้งความมีคนแอบอ้างแต่ว่าคือต้องมีการปรึกษาผมก็ปรึกษากับทางตำรวจแล้วล่ะครับว่ามันเป็นยังไงอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมคุยกับทางตำรวจแล้วเรียบร้อยนะครับว่ามันจะเกิดเคสการดำเนินกฎหมายหรือยังไงบ้างอันนี้ผมก็ทำการปรึกษาแล้วนะครับผมทีเนี้ย ตัวของฝั่งเพื่อนผมที่มันโดนไปอ่ะมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างก็คือก็แจ้งความอ่ะก็คือต้องทำความแจ้งความนะครับแต่ว่าตามได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ผมพูดตรงๆนะถ้าตามได้เราก็เอาสุดจริงๆอ่ะว่าแบบ คือในเมื่อคุณตั้งใจโกงแล้วอ่ะ มันก็ไม่ต้องมีอะไรที่มาคุยกันแล้วอ่ะแต่ว่าผมให้โอกาสจริงๆถ้าสมมติว่าคุณรู้ว่าคุณโกง แล้ว คุณสำนึกได้อ่ะเอาง่ายๆแต่ว่าแม่งก็พูดยากเหมือนกันนะก็เอาของมาคืนซะถ้าเอาของมาคืนผมก็ไม่ได้แบบจะไป ไม่ได้จะเอาอะไรกับคุณนะไม่ได้โพสต์ประจานนู่นนั่นนี่ครับก็พูดแค่โพสต์เต็มที่ว่ากูได้ของคืนแล้วนะในแค่ก็คือจบแต่ก็เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยมากอ่ะแล้วก็อยากจะฝากเตือนทุกคนจริงๆนะคะว่าต่อให้ผมหรือใครก็ตามวันไอสุจานบอสใครก็ตามที่เป็นสตรีมเมอร์ทุกคน ผมเน้นย้ำเสมอนะครับไม่ต้องเชื่อวัน ไม่ต้องมา นู่นนั่นนี่เลยแล้วก็ wankung เนี่ย จะเอาตัวหลักเท่านั้นในการเร็วนะครับซื้อขายต่างๆคือตัวหลักไม่มั่นใจกลาง ZM แต่ว่าคุณก็ออกกลางให้หน่อยคือผมไม่ได้ติดปัญหานะครับเรื่องกลาง ZM ผมค่อนข้างโอเคเลยคือเวลาซื้อขายอะไรต่างๆพี่ฮะ ผมอยากซื้อเซตนี้กับพี่พี่ฮะผมอยากซื้อเซตนี้กับพี่อ่ะคือปกติผมจะต้องให้เพื่อนๆโอนเงินก่อนใช่ไหมตอนเนี้ยถ้าไม่มั่นใจหรือไม่มั่นใจว่า wankung มันตัวจริงตัวปลอมอะไรเนี่ยคุณกลาง ZM เถอะเสนอตัวออกค่ากลางเลยผมไม่มีปัญหาสักเม็ดนึงเลยจริงๆนะครับผมไม่มีปัญหาเลยว่า ไม่ต้องกางหน้าอะไรนั่นนะผมไม่มีปัญหาเลยครับกางผมเต็มที่ด้วยผมยินดีด้วยครับจริงๆนะครับผมแล้วก็เวลาที่จะซื้อขายต่างๆคือต้องเป็นตัวหลักเท่านั้นไอ้ Facebook กูเริ่มไม่มั่นใจแล้ว <laughs> Facebook ไม่มั่นใจแล้วแล้วผมคิดว่าผมน่าจะไม่ขาย Ladder Mate ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดยืนยันว่าอันนี้คือ wankung ตัวจริงนะครับที่แบบคือมันถือของอ่ะอะไรประมาณนี้คือมันตัวจริงนะมันไม่มีทางโกงมึงนะของมึงฟูขนาดนี้นะผมแม่งคิดถึงกฎอะไรเต็มไปหมดเลยว่าไม่อยากให้เกิดเคสนี้เคสที่2และแค่เคสเดียวพอแล้ว นะครับ แค่เคสเดียวพอแล้วนะครับไม่ให้มีเคสที่2แล้วนะครับทุกคนฝากเพื่อนๆที่ผ่านมาฟังวันให้ดีนะครับว่าการซื้อขายต่างๆนะครับเช็คให้ดีไม่มั่นใจกลาง ZM ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นสตรีมเมอร์ดังหาเหี่ยวแค่ไหนก็ตามกางเถอะจริง สำหรับวัน happy กับกลางมากๆแล้วผมไม่กางให้ใครทุกคน วันไม่กาง ID ให้ใครไม่กางอันนั้นนี่ให้ใครนะครับไม่ออกตัวให้ใครนะครับผมจริงๆฝากจริงๆนะฝากจริงๆเป็นห่วงมากๆเป็นห่วงจากใจเลยจริงๆอ่ะเป็นห่วงสุดๆอ่ะ เป็นห่วงมากๆจริงๆนะครับผมก็ ไม่รู้จะได้คืนไหมนะครับไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าก็เสียใจกับเพื่อนผมด้วย นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ ราคาแพงที่วันเองก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแล้วผมก็คิดว่าคุณก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอร์ก็สู้ๆนะครับทุกคนบ๊ายบายนะ